พื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสายใหญ่ได้แก่ แม่น้ำแม่มอกไหลผ่านกลางพื้นที่ มีแหล่งน้ำธรรมชาติและลำคลองหลายสายกระจายอยู่ทั่วไป ลักษณะสภาพดังกล่าวถือเป็นจุดเสี่ยงด้านความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กและเยาวชนที่มักประสบกับอุบัติภัยทางน้ำและเสียชีวิตบ่อยครั้ง เทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม สถานศึกษาในพื้นที่ และประชาชนในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จึงมีแนวคิดร่วมกันว่า ต้องดำเนินการเพิ่มทักษะให้แก่เด็กและเยาวชน ให้สามารถมีทักษะการเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ เพื่อสร้างความปลอดภัย เป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเสียชีวิตจากการจมน้ำได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มาที่บริเวณโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ในการก่อสร้างอาคารสระว่ายน้ำชุมชน ตามโครงการก่อสร้างอาคารสระว่ายน้ำชุมชน เทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ตามแบบมาตรฐานกรมพละศึกษาค่ะ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ระหว่างหน่วยงานราชการหลายแห่ง และเป็นบริเวณที่ติดกับสำนักงานเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมด้วยค่ะ จะเห็นว่าในอำเภอทุ่งเสลี่ยมของเรา ยังไม่มีสระว่ายน้ำตามแบบมาตรฐาน จึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อให้เด็ก เยาวชน และประชาชนในเขตอำเภอทุ่งเสลี่ยม ซึ่งมีจำนวนประชากรโดยประมาณ สี่หมื่น คน อีกทั้งประชากรในเขตใกล้เคียง รวมถึงนักเรียนในโรงเรียนเขตตำบลทุ่งเสลี่ยม ประกอบไปด้วย โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ โรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยม โรงเรียนบ้านท่าชุมประชาอุทิศวิทยาคาร โรงเรียนบ้านวังทาน และโรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมศรีเสลี่ยมวิทยา มีสระว่ายน้ำที่ตรงตามมาตรฐาน ใช้ในการออกกำลังกาย และได้ฝึกทักษะการว่ายน้ำเบื้องต้นสำหรับผู้หัดว่ายน้ำเพื่อให้สามารถว่ายน้ำเป็น รวมถึงรู้จักการเอาตัวรอดจากการจมน้ำเมื่อประสบอุบัติเหตุทางน้ำและช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยจะเป็นการช่วยลดปัญหาการเสียชีวิตลงได้ค่ะ เทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมมีความพร้อม ทั้งสถานที่ในการก่อสร้าง และงบประมาณในการสมทบตามโครงการดังกล่าว จึงขอเสนอโครงการก่อสร้างอาคารสระว่ายน้ำชุมชน เทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ตามแบบมาตรฐานกรมพละศึกษาจำนวนหนึ่งแห่ง ขอบคุณค่ะ